เมื่อเช้าเราถึงทุติยภัตอยู่นะครับ ทุติยภัตลงในกรรมนะครับนะ นอกจากนั้นแล้วนะครับทุติยภัตนะครับยังลงเกี่ยวกับ ที่ การประกอบ ตลอดสายไม่ขาด ช่วงไม่ขาดระยะเกี่ยวกับการเวลาและหนทางได้อีกนะครับด้วยสุดว่า กาลัฏฐานมาจันตสัญโยเคนะครับกาลัฏฐานมาจันตสัญโยเค ถ้าเกี่ยวกับ การเวลาและระยะทางนะครับ นะแล้วก็ถ้าเป็นอาจันตสัญโยคะตัวนี้เข้ากับทัพพะนะครับก็ได้คุณก็ได้กิริยาก็ได้นะครับได้ทั้งสามเลยนะครับ ทัพพะก็ได้คุณก็ได้กิริยาก็ได้ได้ทั้งสามนะครับนะ คำแปลของทุติยภัตตัวนี้แปลว่าสิ้นกับแปลว่าตลอดนะครับสิ้นกับตลอดนะ แต่เวลาสัมพันธ์เราเราไม่แยกประเภทนะครับแต่ว่าเบื้องต้นให้จำไว้ว่าอาจันตสัญโยคะมีอยู่สองอย่างคือ การเวลาแล้วก็ระยะทางแล้วก็การเวลาก็แบ่งเป็นสามนะครับ ทัพพะคุณกิริยาหมายถึงว่า สัมพันธ์เข้ากับตัวสุทนามก็ได้คุณนามก็ได้กิริยาก็ได้นั่นเองนะครับนะ สัมพันธ์เข้ากับสุทนามก็ได้คุณนามก็ได้แล้วกิริยาก็ได้นะครับนะ ตามปกติทั่วไปทุติยภัตสัมพันธ์เข้ากับกิริยาเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเป็นอาจันตสัญโยคะเข้ากับ สุทนามก็ได้คุณนามก็ได้กิริยาก็ได้นะครับด้วยสุดว่ากาลัฏฐานมัจจันตสังโยเคนะครับนะ อ่าตัวนี้แปลว่าสิ้นกับแปลว่าตลอดนะครับสิ้นกับตลอดนะครับ อ่าต่อไปครับนอกจากนี้แล้วนะครับทุติยภัตนะครับ ลงนะครับหลังจากนาม ในที่ประกอบด้วยนิบาตและอุปสรรค ที่กล่าวกรรมนะครับ มีอุปสรรคและนิบาตที่กล่าวกรรมทั้งหมดมีปฏิปริอนุแล้วก็ทิ นะครับนิบาตนะครับทั้งหมดอยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับอุปสรรคสามนิบาตหนึ่ง นะครับ ปฏิปริอนุนะครับปฏิปริอนุแล้วก็ทินิบาตนะครับ ตัวนี้ลงที่สุดว่ากัมมปวัจนิยยุเตนะครับกัมมปวัจนิยยุเตนะครับนะ โดยสุดว่ากัมมปวัจนิยยุเตนะครับ ต่อไปนอกจากนั้นนะครับนะนอกจากนั้น ในที่ประกอบด้วยนะครับอันตราศัพท์อภิโตศัพท์ ปริโตปฏิปฏิภาติศัพท์นะครับนะลงทุติยภัตในอัจฉถิภัตโดยสุดว่ากวาจิทุติยาฉัตถินมัตเถ แต่จริงๆแล้วใช้พัดตรงๆก็มีได้นะครับแปลงเสียก็เจออยู่เช่นอันตราศัพท์นะครับใช้พัดตรงๆก็ได้ วิภัตตรงๆได้แก่ใช้ฉัตถิภัตนั่นเองนะครับนะ ก็แปลงสือก็เจอนะครับ โดยเฉพาะนะครับเกี่ยวกับอันตราศัพท์ที่เข้าสมาสนะครับ เช่นนะครับ ระหว่างแห่งหนทางนะครับ เราก็ใช้ชติพัฒน์ตรงๆในรูปวิเคราะห์เลยครับมัคคสะอันตราอันตรามัคคังนะครับ มัคคสะอันตราอันตรามัคคังครับอันตราในระหว่างมัคคสะแห่งหนทางอันตรามัคคังชื่ออันตรามัคคังแปลว่าระหว่างแห่งหนทางนะครับนะตัวนั้นถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องใช้พัดด้วยอ้อมนะครับ ตัวนี้ท่านบอกว่าลงทุติยพัฒน์เนี่ยจติใช่ไหมครับนะลงทุติยพัฒน์เนี่ยจติพัฒน์นะ แต่ว่าถ้าพัฒน์ตรงๆได้แก่จติพัฒน์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้พัฒน์ตรงๆได้ อ่าต่อไปนอกจากนั้นนะครับนะนอกจากนั้น ทุติยพัฒน์ยังสามารถนะครับลงในอัตของตติยาและก็สัตตมีนะครับ ที่อาสนีพัฒน์นะครับส่วนใหญ่นะครับเกี่ยวกับการเวลานี่ใช้เยอะอยู่แล้วนะครับนะทุติยพัฒน์นะครับที่ลงในสัตตมีพัฒน์ที่เกี่ยวกับการเวลานี่ใช้ เยอะเลยนะครับนะใช้เป็นเหมือนกับวิพัฒน์ตรงๆเขาเองเลยครับแต่ว่าใช้เยอะมากนะ อ่าโดยสุดว่าตติยาสัตตมีนันจะนะครับนะตติยาสัตตมีนันจะนะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับทุติยพัฒน์อ่าทุติยพัฒน์ก็มีสูตรลงนะครับ สูตรสำหรับลงวิพัฒน์มีสูตรกัมมเถ ทุติยาคติพุทธิพุชาปทารกรัสยตินังการิเตวาสูตรกาลัฏฐานมจันตสังโยเคกัมมปวัจนิยยุเต วจีทุติยาจติมัตเถแล้วก็ตติยาสัตมีนันจะนะครับสูตรลงวิพัฒน์มี กี่สูตรครับ กัมมเถทุติยาหนึ่งนะครับแล้วก็คติพุทธิพุชาปทารกรัสยตินังการิเตวาสอง กาลัฏฐานมจันตสัญโยเคสามกัมมปวิญยุเตสี่แล้วก็วจีทุติยาจติมัตถีห้าตติยาสมินันจะหกสูตรด้วยกันนะครับนะ สูตรกัมมเถทุติยาคงไม่มีปัญหาอะไรในการลงนะครับนะ แต่ว่าสูตรสำหรับการลงนะครับ เนี่ยการิตกรรมะใช้สูตรว่าคติพุทธิพุชาปทารกรัสยตินังการิตวา สูตรนี้อาจจะไม่คุ้นนะครับการัฐานวจันตสัญโยเค เกี่ยวกับจันตสัญโยคะสูตรนี้อาจจะไม่คุ้นแต่ว่าจะเยอะใช่ไหมครับใช้เยอะอยู่นะครับ ส่วนสูตรกัมมปวัจนยุเตนะครับสูตรนั้นก็ไม่ค่อยเจอนะครับสูตรนี้นะไม่ค่อยเจอนะ แล้วก็กวจีทุติยาเจติวัฏเถนะครับก็มีบ้างครับแปลงสื่อก็มีน้อยหน่อย ส่วนสูตรที่สองร้อยเก้าสิบตติยาสมินจะส่วนใหญ่นะครับเกี่ยวกับการเวลานะใช่ไหมครับ การเวลานี่ใช้เยอะหน่อยนะ อ่ะนิมนต์ครับท่องสูตรสักหน่อยนะ อ่าส่วนแรกกรรมทิฏฐิยาคงไม่ยากนะครับส่วนสองเลยครับนิมนต์ คติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินังกาลิเตวาคติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินังกาลิเต คติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินังกาลิเตวาคติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินังกาลิเต คติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินัง คติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินังการิเตวาคติพุทธิพุชา คติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินัง คติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินังกาลิเตวาคติพุทธิพุชาปทหารการสยาทินังกาลิเต กาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโย กาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโย กาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเค
กาลฐานะมจันตสังโยเคกาลฐานะมจัน
ตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโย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 เคกาลฐานมจันตสัญโยกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเคกาลฐานมจันตสัญโยเค
กาลฐานะม
กาลฐานะมจันตสัญโยเคกาลฐานะมจันตสัญโยเคกาลฐานะมจันตสัญโยกาลฐานะมจันตสัญโยเคกาลฐานะมจันตสัญโยเคกาลฐานะมจันตสัญโยกาลฐานะมจันตสัญโยเคกาลฐานะมจันตสัญโย กัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุ กัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิย กัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุ กัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุ กัมมปวัจจนิยยุเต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  กัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุ กัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุเตกัมมปวัจจนิยยุ กวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันกวาจิตุติยาจตินมันเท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  กวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยาจตินมันเทกวาจิตุติยา กวาจิตุติยาจตินมันเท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  ตุติยาจตินมันเทตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันตติยาสตมีนันจาตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันจามตติยาสตมีนันจามตติยา
ยาสตมีนันจา
ตติยาสัตมีนันจาตติยาสัตมีนันจาตติยาสัตมีนันจานะครับตัวนี้สำหรับ ลง ทุติยภัตนะครับจริงๆแล้วก็ไม่เยอะนะ นะครับถ้าท่านมีเวลาลองไปทำทีละวิภัตก็ได้แล้วก็วิภัตหนึ่งก็สูตรสองสูตรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็จะหมดไป ก็จะได้ทีละตัวอย่างสองตัวอย่างนะครับแล้วก็ปัญหามันก็จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆถ้าเรามีหลักจับนะครับมันจะง่ายนะครับแต่ถ้าเราจำทั้งหมดมันจะยากและยุ่ง เพราะฉะนั้นก็หลักนะครับสำคัญที่สุดในการเรียนไวยากรณ์นะครับนะ ถ้าเราไล่ตั้งแต่ปฐมวิภัตนะครับสำคัญคืออะไรทุติยภัตคืออะไรเราไล่ นะครับแล้วก็เอานะครับตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างครับก็จะเริ่มลดลงลดลงไป แล้วก็จะทำให้ชัดเจนขึ้นทีละประเด็นทีละประเด็นได้นะ นะครับนะ จริงแล้วก็ที่บอกแล้วนะทุติยภัตไม่ไม่กี่สูตรเองใช่ไหมครับไม่กี่สูตรนะ ถ้าท่านลองไปไล่ทำอย่างที่ผมว่านะครับที่ผมบอกไว้นะ ทุติยภัตนะครับ อาจที่สำคัญใช้สูตรไหนสูตรไหนสูตรไหน มีสูตรอะไรบ้างในการลงครับ ต่อไปครับไปที่ตติยวิภัตนะครับนะ ตติยภัตอัดแรกอัดที่สำคัญคืออัดหัวใจของอัดนะคืออัดกรณะอัดแรกเลยครับที่สุดว่ากรณีตติยานะครับกรณีตติยาสูตรสำหรับตั้งชื่อได้แก่เยนะวากายระเตตังกรณัง บุคคลย่อมกระทำด้วยกระกาใดก็ดีกระการนั้นชื่อว่ากรณะนะครับนะกระกาที่เป็นเครื่องมือในการกระทำได้ชื่อว่ากรณะนะครับนี่สูตรตั้งชื่อนะ กรณะนะครับสำหรับตติยวัตไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ อาที่สองนะครับ อัตกตานะ อัตนี้ลงในสุดว่ากัตริจะนะครับแสดงว่าตติยภัตอาที่สำคัญมีสองอัตด้วยกันนะครับอัตสำคัญมากเลยสองอัตคืออัตกรณะกับอัตกัตตาหรือกัตตุกรกะนะครับนะอัตตุกรกะนะครับนะ มีสองอัตด้วยกันนะครับ อ่ากัตตุนะครับ ตัวนี้ก็นะครับนะเป็นกัตตาในประโยค กรรมเหตุกรรมและภาวะใช่ไหมครับนะแน่นอนนะครับสามประโยคนี้ตัวกัตตาต้องเป็นตติยาวิภัตนอกจากนั้นนะครับ ประโยคกัตตุวจกเหตุกัตตุวจกก็ตามนะครับแต่ว่ากิริยาระหว่างพวกมานะปัจจัยที่ลงยปัจจัยที่เป็นกรรมรูปเหตุกรรมรูปหรือตปัจจัยที่เป็นกรรมรูปเหตุกรรมรูปสามารถเรียกหากตาที่เป็นตติพัฒน์ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกตา นะที่เป็นตติยภัตนะครับสามารถมีได้ทุกประโยคครับมีได้อยู่ในทุกประโยคครับไม่ว่าจะเป็นประโยคกัตตุเหตุกัตตุกรรมเหตุกรรมหรือภาวะก็ตามแต่ถ้าประโยคกรรมเหตุกรรมและภาวะแน่นอนนะครับต้องมีแน่นอนนะ วิภัตโดยตรงเป็นตติยภัตถ้าไม่มีตติยภัตให้ไปที่ฉัตถีวิภัตเป็นวิภัตโดยอ้อมนะครับนะวิภัตโดยอ้อมนะครับ กตานะครับ ในประโยคกรรมเหตุกรรมและก็ประโยคภาวะนะครับกตาต้องลงตติยานี่ถือวิภัตติโดยตรงวิภัตติโดยอ้อมเป็นฉัฏฐีวิภัตตินะครับและฉัฏฐีวิภัตติก็มีใช้เยอะด้วยนะครับนะ นิยมใช้ด้วยนะครับฉัฏฐีวิภัตตินะครับนะ แต่ถ้าไม่มีนะครับเราต้องใส่เข้ามาต้องใส่เป็นตติยวิภัตติตรงๆนะครับนะ กตาแปลว่าผู้กระทำกิริยาเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่เป็นบุคคลนะครับให้สังเกตว่าเป็นบุคคลนะครับสามารถทำกิริยาได้นะครับ นะอรรถที่สำคัญของตติยภัตสองอรรถคืออรรถกรณะเครื่องมือสองอรรถกตุนะครับอรรถกตานะครับนอกจากนั้นนะครับจะมีอรรถอื่นๆอีกเช่นนะครับอิทัมภูตะลักษณะนะครับอิทัมภูตะนะตัวตัวนี้แปลว่ามีหรือด้วยทั้งนะครับ มีด้วยทั้งนะครับแปลว่ามีหรือด้วยทั้งนะครับ นะมีหรือด้วยทั้งนะครับนะ อิทัมภูตะก็เป็นวิภัตติเดียวเท่านั้นเลยนะครับวิภัตติเดียวเท่านั้นครับคือตติยวิภัตติอิทัมภูตะไม่มีวิภัตติอื่นวิภัตติสำรองไม่มีด้วยนะครับต้องวิภัตติตรงๆอย่างเดียวนะครับนะ อิทัมภูตะนะครับมีวิภัตติเดียวเท่านั้นนะครับ วิภัตติสำรองไม่มีนะครับ แต่อิทัมภูตะตัวนี้เข้ากับนะครับนะกตาบ้างเข้ากรรมบ้างนะครับเข้ากับชฏฐีภัตบ้างก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับ แสดงนะครับอะไรแสดงของกตานะครับของกรรมหรือของนะครับสามีสมถะนะครับนะ แล้วนอกจากนั้นนะครับในสูตรกัตริจะนี่นะครับยังลงนะครับ ตติยภัตในอาจปัทมาในอาจทุติยาและอาจปัญจมีภัตก็สูตรนี้ครับ เรียกว่ากัตริจาในเป็นสูตรศูนย์รวมเลยนะครับในการลงอัตกัตตุด้วยแล้วก็อัต อื่นๆเล็กๆน้อยๆเช่นอิทัมภูตะนะครับเกี่ยวกับกิริยาวคาก็ดีเกี่ยวกับที่ประกอบด้วยอุปาไสสะ สมะสัตว์อาจว่าหย่อนอาจว่ายิ่งนะครับเป็นต้นนี่นะครับนะ ต้องลงในสูตรนี้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ในนั้นก็ลงในอัตปัทมาลงในอัตทุติยายพัฒลงในอัตปัญจมีภัตก็ลงด้วยจะศัพท์ในสูตรนี้ครับกัตริจะนะครับ อ่าต่อไปครับดูสูตรตั้งชื่อนะครับสำหรับชื่อกตาใช้สูตรว่าโยกโรติสกตาก็แสดงว่าตัวนี้เหมือนกับรูปวิเคราะห์เลยครับ ที่เขากตาวิเคราะห์ว่ากโรติติกตาครับนะ ตัวนี้ก็เหมือนกับเอาอาขยาตนะครับ หรือรูปวิเคราะห์ของกัตตุนะครับมาตั้งชื่อส่วนใหญ่เลยนะครับสังเกตดูนะครับนะ มันก็ให้ความหมายนะครับ นะแต่เป็นประโยคไปครับนะ ถ้าวิเคราะห์กัตตุก็กโรติกตาครับโยโรติสกตานะครับนะ อ่าประเด็นของกตานะครับมีอะไรบ้างก็คงไม่พูดถึงนะครับมาตัวนี้ก็มาดูสูตรอย่างเดียวนะครับนะ ต่อไปนะครับกัตตานะครับนะถ้าเป็น สุทธกตาใช้สูตรว่าโยกโรติสกตานะครับแต่ถ้าเป็นเหตุกตาใช้สูตรว่าโยการเรติสเหตุนะครับโยการเรติสเหตุ แต่ว่ากัตตานะครับในการตั้งชื่อกตา ในที่นี้มีอยู่สอง สองสูตรเลยนะครับสองสูตรนะถ้าเป็นสุทธกตาตั้งด้วยสูตรว่า โยกโรติสกตาสูตรก็บอกอยู่แล้วครับกโรติกรธาตุโอปัจจติพัทโอเป็นปัจจัยประจำหมวดธาตุนะครับเป็นวิกรณปัจจัยลงในอัตกตุนะครับแสดงว่าเป็นกตุแน่นอน นะครับส่วนถ้าเป็นเหตุกตุใช้สูตรว่าโยการเรติสเหตุการเรติมาจากการะธาตุเนปัจจัยรติพัทมีเนปัจจัยเป็นการิตาปัจจัยนะครับเห็นไหมครับว่าสูตรนะครับท่านตั้งชื่อมาก็ตรงนะครับตรงหมดเลย นะครับนะ อ่าถ้าเป็นกัตตุนะครับตรงๆตั้งด้วยสูตรว่าโยกโรติสกตาแต่ถ้าเป็นเหตุกตุตั้งด้วยสูตรว่าโยการเรติสเหตุนะครับโยการเรติสเหตุนะครับนะ อ่าตามปกตินะครับทั้งสุทธกตาก็ดีเหตุกตาก็ดีนะครับ ถ้าลงวิภัตนะครับวิภัตเขาตรงๆคือวิภัตอะไรครับตติยวิภัตแต่ถ้าอาขยาหรือกิจกันไปแล้วตัวเขาเองต้องลงวิภัตอะไรครับ ปฐมาวิภัตนะครับนะส่วนใหญ่เราคุ้นเคยปฐมาวิภัตใช่ไหมครับนะทั้งประโยคกับตัวจกเหตุกับตัวจกเราจะคุ้นเคย ปฐมาถ้าปฐมาวิภัตนี่นักเรียนค่อนข้างค่อนข้างง่ายเขาก็จะเข้าใจง่ายนะครับแต่พอเป็นตติยวิภัตนี่ค่อนข้างจะงง นะครับนะถ้าเป็นตติยวิภัตก็เป็นประโยคกรรมเหตุกรรมไปนะครับนะ ค่อนข้างจะงงหน่อยครับยากหน่อย อ่ากัตตานะครับตั้งชื่อกัตตามีสองสูตรถ้าเป็นสุทธกตาตั้งด้วยสูตรว่าโยกโรติสกตาถ้าเป็นเหตุกตาตั้งสูตรว่าโยการเรติสเหตุนะครับนะ แต่ทั้งสองนะครับทั้งสุทธกตาเหตุกตาวิภัตตรงๆเป็นตติยาวิภัตนะครับนะ แต่วิภัตโดยอ้อมเป็น ปฐมาวิภัตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะแต่งประโยคเห็นไหมครับถ้าประโยค กรรมเหตุกรรมเนี่ยนะตัวกตาหรือเหตุกตาเนี่ยเป็นตติยาวิภัตใช่ไหมครับนะต้องเป็นตติยาวิภัตนะครับนะ อ่าเช่นภิกขุสามเณรังกัมมังการิติอยู่กับตัวจกครับภิกขุนี่เป็นเหตุกตาใช่ไหม นะภิกขุสามเณรังกัมมังการิติถ้าประโยคกรรมเหตุกรรมครับเป็น ภิกขุนาสามเณโร ใช่ไหมครับกัมมังการิการิยเตครับการิยเตครับ นะครับเป็นภิกขุนาใช่ไหมครับภิกขุนาสามเณโรกัมมังการิยเต สามเณโรว่าสามเณรภิกขุนาอันภิกษุการิยเตย่อมให้กระทำกัมมังซึ่งการงานนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าได้ประโยคนะครับเปรียบเทียบเห็นได้ชัดเจนครับประโยคนะถ้าประโยคกรรมจกง่ายครับกรรมจกง่ายอยู่แล้วก็ตรงๆครับนะ แต่ถ้าประโยคเหตุกรรมจกนะครับตัวเหตุกตาก็ต้องเปลี่ยนเป็นตติยวิภัตเหมือนกันครับ ต่อไปครับตติยวิภัตนะครับ ในที่ประกอบด้วยสหศัพท์เป็นต้นนะครับนะลงตติยภัตด้วยสุดว่า สหาทิโยเคจะนะสูตรนี้ก็ใช้เยอะด้วยนะครับใช้เยอะมากนะ เพราะนอกจากสหศัพท์มีเลยครับสัทธิงสมังนานาวินาอลังและกิ่งศัพท์นะครับในที่ประกอบด้วยสหสัทธิงสมังนานาวินาลังกิ่งศัพท์ลงด้วยสูตรว่า สหาทิโยเคจะนะครับนะอานิมนต์ทองสูตรนี้หนึ่งครับสหาทิโยเคจาสหาทิโยเคจาสห สหาทิโยเคจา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  สหาทิโยเคจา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 สหาทิโยเคสหาทิโยเคจาสหาทิโยเคจาสหาทิโยเคจาสหาทิโยเคสหาทิโยเคจาสหาทิโยเคจาสหาทิโยเคจา สหาทิโยเคจาสหาทิโยเคจาสหาทิโยเค อ่าครับสหสัตถิงเรียกหาบทนามที่ประกอบด้วยตติยภัต ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับ กรณีที่ประโยคกรรมเหตุกรรมวาจกนะครับให้จำไว้นะครับนะ เห็นตติยภัตอยู่ข้างหน้าหรือสห ข้างหน้าหรือข้างหลังสหศัพท์สัตถิงศัพท์แสดงว่าเป็นของ สหสัตถิงศัพท์นะครับส่วนกตาเราต้อง ใส่เข้ามาเองนะครับกตาใส่เข้ามาเองได้นะครับนะแต่ว่าสหสัตถิงศัพท์นี่นะครับเวลาแปลสัมพันธ์ใส่เข้าเองไม่ได้นะครับนะ อ่านิมนต์ครับทีนี้นะครับในที่ประกอบด้วยศัพท์อะไรบ้างนิมนต์ท่องศัพท์เลยครับถึงนี้ สหสัตถิงสมังนานาวินาอาลังกิงสหสัตถิงสมังนานาวินาอาลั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 งสหสัตถิง วิ อาลังกิงสหสัตถิงสมังนานาวินาอาลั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 งสหสัตถิง
สหสัทธิงสมังนานาวินาอลังกิงสหสัทธิงสมังนานาวินาอลังกิงสหสัทธิงสมังนานาวินาอลังกิง
สหสัตถิงสมังนานาวินาอาลังกิงสหสัตถิงสมังนานาวินาอาลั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 งสหสัตถิงวิ วินาอาลังกิงนะครับบนนามที่ประกอบด้วยตติพัฒน์นะครับถ้าท่านแต่งผมแนะนำให้วางไว้ข้างหน้านะครับจะดูง่ายนะครับ ถ้าวางไว้ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างจะดูยากนิดหนึ่งเพราะว่าตัวสหเองเนี่ยครับจะต้องรวบรวมอีกสามอย่างคือรวบรวมทัพพะคุณและก็กิริยานะครับเผลอๆไปนะครับเวลาวางแล้วเนี่ยงงเอง นะครับโดยเฉพาะนักเรียนประโยคสามสัมพันธ์นะครับ ถ้าซาสัตทิงศัพท์นะครับบนน้ำที่ประกอบด้วยตติพัฒน์อยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ เวลาสัมพันธ์ต่อเนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะครับง่ายกว่าเยอะมากเลยแต่ถ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยครับบางที สะดุดกับเวลาสัมพันธ์อย่างเช่นสหภิกขุสังเคนะนะครับ นะ นิสิทธินะครับจริงๆแล้วก็สหเข้านิสิทธิก็ง่ายๆอยู่ครับแต่ว่าถ้าอยู่ข้างหลังปุ๊บเนี่ยจะงงอยู่แต่ถ้าอยู่ข้างหน้าเป็น ภิกขุสังเคนะสหแล้วก็นิสิทธิอย่างนี้นะครับโอแปดสัมพันธ์นักเรียนนะสำหรับนักเรียนใหม่ง่ายมากขึ้นเยอะเลยครับหลายเท่าตัวนะ เจนิสิทธินั่งแล้วสหกับภิกขุสังเคนะด้วยโมเอวิสุนะครับ นะครับนะอย่างเช่นพระกวาภิกขุสังเคนะสห นะครับแล้วก็นิสิทธิใช่ไหมครับแต่ว่าประโยคนี้ท่านไม่ค่อยนิยมแต่งอย่างนี้เพราะง่ายนะครับท่านก็เลยวางนะครับให้มันยากเข้าไปหน่อยนิดนึงนะครับ นะเป็นนะครับภิกขุสังเคนะอะไรครับตัวนี้เป็นสหภิกขุสังเคนะนิสีทิภควาอย่างนี้นะครับนะสับไปสับมานิดหน่อย อ่าสหสถิงนะครับรวบรวมอยู่สามอย่างหนึ่งรวบรวมทัพพาเรียกว่าทัพพาสมาวายะสองรวบรวมคุณเรียกว่าคุณสมาวายะสามรวบรวมกิริยาเรียกว่า กิริยาสมาวายะนะครับคุณกับทัพพะนะครับสนามหลวงไปรวมกันเป็นทัพพะสมาวายะนะครับเพราะก็เหลือแค่สองเหลือแค่กิริยากับทัพพะไปนะครับให้จำไว้ว่าเหลือแค่สองนะครับเหลือกิริยากับทัพพะนะแต่ถ้า สัมพันธ์ในห้องนะครับให้สัมพันธ์เต็มนะครับตามความเป็นจริงนะครับ เข้ากิริยาก็เป็นกิริยาเข้ากับคุณก็เป็นคุณไปเข้าทัพพะก็เป็นทัพพะสมาวายะนะครับให้เข้าสามอย่างตรงๆเลยครับ ต่อไปครับส่วนวินาศัพท์นะครับวินาศัพท์ตัวนี้นะครับใช้อยู่สามวิภัตติมีทุติยาตติยาแล้วก็ปัญจมีแต่ถ้าเป็นทุติยายังไงก็ต้องไปในอัตของตติยาวิภัตติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านแต่งเราเห็นวินา นะครับวิภัตติตรงๆใช้สองวิภัตติไม่ตติยาก็เป็นปัญจมีเว้นด้วยเว้นจากนะครับเว้นด้วยเว้นจากนะครับวินานะครับเว้นด้วยเว้นจากนะ หรือถ้าแต่งเป็นทุติยภัตก็ใช้ในอัตของตติยาเว้นด้วยนะครับ อีกสองศัพท์ที่สำคัญนะครับตัวนี้ใช้เยอะนะครับแล้วก็มีปัญหาในการแปลสัมพันธ์อยู่นะครับนะคืออลังกับกิงศัพท์นะอลังกับกิงศัพท์นะครับอลังที่อ่านว่าพอละแปลว่าอย่าเลยนะครับนะแล้วกิงโยกประโยชนังนะครับสองอันนี้เรียกหาอยู่สองวิภัตติตายตัวหนึ่ง ตติยาสองจาตุถีนะครับตติยาแล้วก็จตุถีพัดแล้วก็ถ้าเป็นจตุถีพัดเกี่ยวกับตุมหามาศัพท์นิยมวางติดกับกิงศัพท์ใช่ไหมครับนะอย่างเช่นกิงเมกิงเตอย่างนี้นะครับนิยมวางเลยครับกิงโวนะครับนะวางติดกับกิงศัพท์เพราะโวโนเตเมต้องงอตัวที่สองของประโยคนะครับส่วนตติยพัฒน์วางไว้ข้างหลังสุดเลยใช่ไหมครับนะถ้ามีขยายก็ขยายต่อไปเพราะฉะนั้นหลักการแต่งตัวนี้นะครับกิงเมคราวาเสนะครับจำไว้หนึ่งตัวก็ได้เลยครับกิงเมคราวาเสนะ กิงประโยชน์นั้นว่าประโยชน์อะไรคราวาเสนะด้วยการอยู่ในเรือนเมแก่เรานะครับกิงเมคราวาเสนะนะครับ ถ้าอลังให้จำนะครับเกี่ยวกับสังไคเศษนะครับอลังเตอิทวาเสนะนะครับอลังเตทวาเสนะนะครับข้อความนี้อยู่ในสังไคเศษนะครับอลังว่าพอละ วาเสนะด้วยการอยู่อิทะอาวาเสนะวานี้เตแก่ท่านนะครับอลังเตทวาเสนะนะครับ อลังที่แปลว่าพอละอย่าเลยนะครับพอละก็ได้อย่าเลยก็ได้อาภิเษกนะครับแล้วก็กิงนะครับประโยชน์ชนางเรียกหาสองวิภัตติแต่ตัวหนึ่ง ตติยภัตสอง จตุถีภัตนะครับเวลาแปลให้ไปที่ตติยภัตก่อนเสมอนะครับนะประโยชน์ด้วยประโยชน์แก่ประโยชน์ด้วยประโยชน์แก่แต่ว่าตามหลักของการเรียงนะครับส่วนใหญ่ใช้เกี่ยวกับพวกตุมหามาศัพท์จะวางไว้ตุมหามาศัพท์วางไว้ตัวที่สองใช่ไหมครับเพราะแปลงเป็นเตบ้างเมบ้างโวโนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวจตุถีภัตจะวางติดกับพวกอลังหรือกิ่งศัพท์นะครับเวลาแต่งนะ ถ้าจำนะครับโครงสร้างได้ก็ที่บอกแล้วครับ ลดลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับเจอประโยคนี้ก็นะครับเบาสมองไปแล้วนะหน่อยหนึ่งนะทั้งการแปลการสมาธิหรือการแต่งครับไม่ต้องมาเสียเวลานั่งคิดครับ อ่าสู่สาธิโยเกจะครับลงตติยภัตที่ประกอบด้วยสหสติงสมังนานาวินาลังและเกากิงศัพท์นะครับนะ นอกจากนั้นแม้ไม่มีนะครับสหศัพท์อยู่แต่อาจของสหศัพท์มีอยู่ก็นะครับลงตติยภัตได้ใช่ไหมครับ นะส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องของนะครับมีสังศัพท์เข้ามาช่วยก็ได้ครับสังอุปสรรคครับเช่นสังวาโสการอยู่ร่วมนะครับอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของสหสติงศัพท์นะครับอยู่ร่วมอยู่ร่วมกับนะครับนะ อ่ะสู่สาธิโยเคจะนะครับส่วนนี้ใช้เยอะนะครับนะใช้เยอะนะ สองกรณีครับหนึ่งก็คือเกี่ยวกับสหสติงศัพท์แล้วก็สองอลังกับกิงศัพท์นะ สองศัพท์นี้ครับ